สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรากลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องคำลักษณะนามกันค่ะ เด็กๆพอจะรู้กันไหมเอ่ยว่าคำลักษณะนามคืออะไร เราไปเริ่มกันเลยค่ะ กลุ่มแรกนะคะที่เราจะเรียนก็คือ ฝูง มีอะไรที่เรียกว่าฝูงได้บ้างก็คืออย่างเช่น วัวหนึ่งฝูง ควายหนึ่ง ปลาฝูง นกฝูง กลุ่มสัตว์พวกนี้เราจะเรียกว่าฝูงกันค่ะ ถัดมานะคะ ตัว ตัว สุนัขสองตัว กังหัน หลายตัว โต๊ะหนึ่งตัว เก้าอี้หนึ่งตัว กลุ่มนี้เราจะเรียกว่าตัวกันค่ะ กลุ่มถัดมาคือเล่ม หนังสือหลายเล่ม เทียนหนึ่งเล่ม เข็มหลายเล่ม กรรไกรหนึ่งเล่ม กลุ่มนี้เราจะเรียกว่าเล่มค่ะ กลุ่มถัดมาคือคู่ รองเท้าสองคู่ แจกันหนึ่งคู่ ถุงเท้าหนึ่งคู่ ช้อนส้อมหนึ่งคู่ กลุ่มนี้เราจะเรียกว่าคู่นั่นเองค่ะ กลุ่มถัดมาคือสาย แม่น้ำหนึ่งสาย เพราะว่ามันจะเป็นสายๆเนาะ เป็นเส้นๆเนาะ เขาก็เลยก็เรียกกันว่าสาย ถนนหนึ่งสาย สร้อยหนึ่งสาย หนึ่งสายหรือหนึ่งเส้นก็ได้นะคะ สร้อย เข็มขัด หนึ่งสาย อ่า กลุ่มถัดมานะคะ เครื่อง โทรศัพท์ หนึ่งเครื่อง พัดลมหนึ่งเครื่อง วิทยุหนึ่งเครื่อง คอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่อง กลุ่มถัดมาคือแผ่น ขนมปังหลายแผ่น กระดานหนึ่งแผ่น กระดาษหนึ่งแผ่น อ่า เรามา ต่อมาคือเราจะมาดูรูปกันนะคะ แล้วเราจะมาทายกันว่าอันเนี้ยเรียกว่าคำลักษณะนามคืออะไร รูปนี้คือ เรือ เรือเราจะเรียกว่า ติ๊กต๊อกหนึ่งลำ เรือหนึ่งลำ อันนี้คืออะไรเอ่ย นาฬิกา นาฬิกาเราจะเรียกว่า ติ๊กตอก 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 นาฬิกาหนึ่งเรือนนะคะ ถัดมาคือดินสอ ดินสอ หนึ่ง แท่ง แม่น้ำ เมื่อกี้ก็มีค่ะ แม่น้ำหนึ่งสาย จักรยานหนึ่ง หนึ่งอะไรคะ หนึ่งคัน แตงโมหนึ่ง อะไรเอ่ย หนึ่งลูก แตงโมหนึ่งลูก ช้อนหนึ่ง อะไรคะ หนึ่งคัน อันนี้ลูกอะไรเอ่ย ติ๊กตอก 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 ฟัน ฟันหนึ่งซี่ค่ะ ฟันเราจะเรียกว่าซี่กันนะคะนักเรียน หน้าต่าง หน้าต่างหนึ่ง ติ๊กตอก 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 หนึ่งบาน หน้าต่างหนึ่งบาน ผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดหน้า เราจะเรียกว่า หนึ่ง หนึ่งผืนนะคะ เพราะว่ามันเป็นผืนๆเนาะ เครื่องบินหนึ่ง หนึ่งลำค่ะ เครื่องบินเราจะเรียกว่าลำ หมอนหนึ่งใบ อันนี้อะไรคะ กระดุม หนึ่งเม็ด กระดุมเราจะเรียกว่าเม็ดนะคะ หวีหนึ่ง กล้วยหนึ่งหวี หนังสือสมุดหนึ่ง เล่มค่ะ หนังสือหนึ่งเล่ม ก๋วยเตี๋ยว หนึ่งอะไรคะ มันมาเป็นอะไร เป็นถ้วย เป็นชาม เป็นอะไร ก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชาม นมหนึ่งกล่อง ยาหนึ่งเม็ด ร่มหนึ่ง หนึ่งอะไร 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 หนึ่งคัน ต้นไม้หนึ่ง หนึ่ง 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 หนึ่งอะไร หนึ่งต้น อ่า เด็กๆ